สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับเอฟ
รถจะจอดนี่บ่นี่มันจอดบ่ได้นี่
ซี ผู้ที่กดติดตามกด subscribe เอาจอดข้างนอกแล้วเนาะ subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ พี่น้องครับ โอ้บรรยากาศ
โอ้ยเสีย
มาหอดปุ๊บ
ดารา
มาหอดปุ๊บ
ดาราดารา
มาโอ้
ขาวขนาดไหม
โอ้หนาหนาหนาใสวะ
หนาด้วย ช่วงนี้
อ่อนทั่วกรุงเทพเพิ่งหนาใสขึ้นวะ
เดี๋ยว ช่วงนี้ของฝรั่งเขาโ
เตี้ย
ของฝรั่งเขาไม่ใช่
อ้
เอ
อีก
สอนเบิ่งมาไล่ตี
อสะอ้อนเนาะ
มีแต่ของนิโกแล้ว
แต่ละมือ
สะอ้อนเนาะเสือเด้อ
โอ้ป้าเสืออะไรไหม
เสือซุมือนี่
ป้า
รีดเป็นกีบนะครับ
บ่อัน
บ่มีหยับนะครับ
เขาก็มีแม่บ้านรีดให้เนาะ
เด้
เมื่อบ้านได้ล่ะ
เออ จักแล้ว
ไอ้ไอ้ออนทั่วกรุงเทพหนาใสขึ้นเนาะ
ตัวละยี่สิบ
เอาเดี๋ยวหนาคือขาวเนี่ย
ต้องใส่ตัว
เออ
ไป
ฮะ
หนาคือขาวเอาท้าไปหลีไปท่าคลิปหยัง
เล่นหยังมา ตามไปหลี
เจ้าว่าผมเป็นดาราผมกลับไปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
หูคือหลอก เดี๋ยว
หูปลอม
หน้า
ว่าถ้าได้ชุบหูปลอม
หน้าขาวหูคือหลอกล่างให้มันออกหามเอ้ย
เออ
โมแมนหูแผ่ตุ่มหูหูเล็กแตก
บ่
บ่แผ่แต่ท้องครับแต่บ่มีเงินซื้อใส่ครับผม
เอาเสียง
เสียงก็เปลี่ยน
เสียงแบบเสียงกับเปลี่ยนไหม
เป็นไงพี่ เสียงโควิดครั้งนึงแหละครับผม
โอ
เสียงคือค้นเป็นบาวนี่ไหม
เป็นบาร์ไหนโควิดครับผม
จอดใช้ข้างมือแรง
พุ่นแล้ว นอกสังกะสี
เอ้าแสดงว่าหันไปที่ไปผมวะ
แมน
ผมนึกว่าทางเขาครับ
วันนี้วันนี้บัตร
ครับรถขั้วอยู่น้ำกันผมตกใจหมด
วันนี้บัตรราคาหนึ่งร้อย
บัตรปีปี
หนึ่งร้อยบาท
ปีที่แล้วมานั่นอัน
ร้อยสี่
คนหลายหลายเลยนี่
เอาเข้ามาเคยมาอีกติ
โอ้ย
ที่ที่แล้วมาอยู่ดิ
มาแล้วเนาะ
มาเรามาเราเรามาเราเริ่มแรกรถบัสจอดนู่นมีสนามมวยตรงนี้จำได้ไหม
มันมันมีสนามมวยตรงนั้นนะ
มีสนามมวยจำจำได้ไหม
เออ
เอาจำมาละติ
ไม่ มา
มาแล้ว
มันมีสนามมวยแล้วปีไก่
เอาเหรอ
เมียน
เออ
เอาผมจำอะไรวะ
เขาที่แรกเขาจำอะไรเขาเห็นห้องน้ำเขาเลยจำได้ห้องน้ำมีสองห้องมันมีสองฝั่งก็เลยจำได้
แสดงว่าปวดตรงย้ายไปเบอร์ของน้ำก่อนจึงจำได้
วันนี้อลังการมากเลย
เราเคยมาแล้วคน คนเยอะมากเข้ามาดูบ่าวเอกรัตนบุรี
เฮ้ยมันก็ต้องเป็นสารพีต้องเป็นกับการใส่ครับผม
แมน เบิ่งกันแต่งตัวเป็นอย่างธรรมดาที่ไหน
ต่างกันเนาะ
ต่างกันแห้ง
มา
เบิ่งไง
ศิลปิน
เบิ่งเฮานี่ ต่างกันแห้ง
เบิ่งศิลปินไหม
เออ
ครับทุ่มไปขายของไหม
เออ
ต่างกันหลาย
เบิ่งกางเกงกับส่งขาด โอ
โอ้ย้
ย
เอาเบิร์ฐานะดอกพี่ฐานะเจ้า
นี่นะเขาบอกว่าคนแต่งตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
แมน
ออกหนาเวทีมาซ่านเท่าเรายืนเบิ่งหมู่เอาเงินอยู่ไหม
เออ กลมเอากลมเอาเห็นวะ
ก้มเอาก้มมาบ่ได้ยืนเลยไหม
ครับ
นั่ง
ไม่
เอาจากไหนลุงพอ
ไม่ถึงน้องลิง
โอเค โอเค
ฮะ
เดี๋ยวให้จบ
พ่อเจ้าภาพครับ
ให้จบ ให้
บ่เจ้าภาพ
ให้จบ อันนี้ก่อนเด้อ
พอพอเจ้าภาพเพิ่นว่าตายแล้ว
เอาเอาขึ้นมาสั่น
ยังยังถ้าตัวเจ้าภาพไหม
โอ้
ผู้พอเจ้าภาพกันตายแล้วตอนนี้
โอ
เอาแล้วเจ้า
เราก็ธรรมดาเด้
้ตับ
ขึ้นขึ้น
ตบหมกมาท่านแล้ว
นี่แหละนี่แหละเขาบอกว่าตลกสิ้นดี
อ่า
มุ้ยมองดี
ตลกสิ้นดีก็เลยได้มาขับรถ
เออ
ฮะ
เคยเคยขึ้นเล่นทั้งหานในแต่เหลือตนเจ้าของ
เบี่ยง
ผมมีคนหัวให้
ไม่หนัง
เออ
มันเลิกคนไหมมันเล่นเลิกคัก
เออ
แม่นมุกเจ้าเรื่องอีหลี
คนไหม
เดี๋ยว
คิดว่าพ่อไหม
เดี๋ยวสิบรุษตัวเจ้าของแต่ซุ่มเล่นอยู่เสมอก็จะ
เออ เออ เออ
เขาเจ้าขึ้นเขาเจ้าขึ้นบ่ทันมาเอามันแม่น
ไอ้ลิ
อย่าได้อย่า
ได้ยังไง
โอ้คนสร้างขยับรถแล้วขยับรถแล้ว
ได้เขา
อ่า
มาปาก
ไปแม่ไปแม่ขับยับรถหน่อยไปแม่ปะ
โอ้ย
ไปแม่ไปเอก
เท่อีหลีป่ะ
อย่าใส่แว่นตา
เขาจะก้างเต้นเอ้ยก็โมเมนต์เขาจะก้างเล็กแล้ว
แกซี่แกซี่ว่าล้อล้อนั่นคือหยังว่าคือล้มหัวพะนะ
เลยรถไผอ่ะ
อ่า
ตั้งเวทีความเลยรถผู้ใด
อ่า
เอาวันนี้มีคอนเสิร์ตการใช้กระเป๋าเอก
อ่า
แม่นโอ้
ปะทะ
อ่า
ยครับไปยืมสองคนเลยพี่
กับสาวหน่อยครับ ขึ้นป้ายแล้วทั้งคน
อ่า
การใช้วิไลศิลป์เบาเอกรัตนบุรี
เขาไปยืมไป
ซุ่มผีบ่อยากเอนเตอร์เทนเมนต์
ไปเอาไปเต้นไปติดมา
เออ
เอาไปเต้นฮอตดีแน่เอาไปเต้นเจ้าแน่
เอาใจอะไร เออ
เออ
คอนเสิร์ต วันนี้พระท่านได้ถ่ายคลิปอยู่เนาะโอ้แดดคัก
เอ้า นี่แหละครับหนางานความร่วมห้องมวลครับไปกันนี้
โอ้ขาวยืนตากแดดขาวขาวแหม
เออเออ
ป้าดนั่นเนาะออร่าออร่าแหม
เออ ออนไลน์หลี
อุ้ยออร่าถ้ายืนชั่วโมงหนึ่งนี่สุดยอดเลย
ตั้งแต่ตั้งแต่มี เอฟ ซีต่างประเทศนี่โอ้ยออร่าขึ้นดีเนาะ
ไปให้เราถึงชั่วโมงหนึ่งอ่ะ ถ้าไปเอารถออกก็พี่น้องคนไทยแล้ว
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวแขนแขนน่ะคือโบราณออกนะ
เฮ้ยกันแดดพี่
ฮ่าฮ่า
ลอยลิ้นอะ
เออ
งัวเอ้ย
เนี่ยอยากให้เจ้าแต่งตัวแบบนี้ให้เขานี่
คอยให้คอยอัน
อีหลี
คอยอันอึดอัดไหมเข้าใจบ่
ใส่สามส่วนแต่ว่าใส่รองเท้าไหม
บ่คอยอะ
คือสีดูดีไหม
แต่ว่าตีนคอยเศร้าหลอกกันเลย
เออ
คอยซื้อหินมาคัดยี่สิบบาท
แต่งตัวใส่รองเท้า
ถ้าเขาไปซื้อแน่ก็
ผ้าใบ
ส่งส่งแน่นี่ไหม
นี่ไหมทรงแบบนี้ไหม
ตัวมีขายบ่แน่นี่
มี
ตัวจักบาท
ตัวเราประจักลอยเองของแม็กของสลา
โอ้ยอย่าเอาแพงปานนั้น
โอ
สองสามร้อยมีบ่แน่นี่
้ย เจ้าใส่เจ้าก็เห็ดเห็นมัน
โอ้ย
ส่งคือพระเอกนี่ไหม
ได้ดูก่อน ฮะ
เจ้าใส่ก็เห็ดเห็นมันส่งคือพระเอกนี่ไหม
คอยหายใจบ่ออกค่ะคอยใช้ขาเนี่ยใจดูจะโยมข่อยมาจักปี
บ่ได้ใส่ขายาว
สี่ห้าปีแล้วเนาะผมบ่เคยใส่สูทขาเนี่ยจักเถื่อ
แม่นบ่จะดู
เขาบ่เคยใส่สูท
นี่แม่ใส่ขาสั้นแบบนี้ไหม
บ่เห็นบ่เห็นเราใส่บ่แบบนี้ก็บ่เห็นเราใส่
เกิบพาใบเขาก็บ่ใส่จักเถื่อ
โอ
คอย้อึดอัดแหม่เข้าใจบ่
ย เกิดมากก็ให้มันดูดีแน่
ก็ดูดีอยู่แต่ว่ามันอึดอัดแหม
คือไงคือ
คือคือใส่ไปแล้วเขาบ่สบายใจมันมันบ่ใส่ดีกว่า
เอาสิออกซิงเกิลแล้วแม่ก็แต่งตัวให้มันคือ
เออก็สิ่ง
นักร้องได้ไหม
สิ่งเกิดก็อีกแบบนึงเขาก็สิได้เบิ่งในสิในโทรทัศน์พุ่นเขาบ่ได้มามาเบิ่งตีนเฮาตัว
เออ เออ เวลายางไปไปใส่มาใส่อุ้ยนี่ด้วยนี่คนห้องผาชนะได้ใจดำขอถ่ายรูปนะครับปัจจุบัน
นี่ก็พอแห้งแล้วเนาะยายดูเนาะแต่นี่ก็พอแห้งแล้ว
เอ้ ยแม่มาจะดูเจ้าลองพิจารณามามึงดู
เอา ผมบ่เคยใส่เทื่อถามแล้วเบิ่ง
แม่หน่อยจะดู
เราใส่หยังเราก็บ่คือดอก
จ้า
แม่นจัก
มันบ่คือเรา
อืม
อ่า
เราเราใส่แบบนี้ก็บ่คือเรา
อ่า
เออจักสิบ่
เพราะว่าเราบ่เคยใส่จักเที่ย
เจ้า
จักสิเนาะ
แม่นเราใส่แต่ขาดๆจังซี่ล่ะ
เจ้ แบบนี้เรามัก
แม่นอันนี้อันนี้เกือบยังดีเด้
เด้อ
ยังดีเด้นี่
มือนั้น มือนั้นคอยเห็นแล้วใส่หองกางเกงในขาดพุ่น
ขาดครับ
อ่า
บ่ถ้าถ้าถ้าตัวไหนใส่สบายเราจะใส่ทั้งขาแล้วก็ใส่เด้
อ่า
บ่เห็นเราใส่
หนึ่งถ้าใส่แล้ว หัวมันบ่หัดบ่บ่คันบ่ยังเออใส่ดี
เออ
ถ้าใส่แล้วมันหัดไหมโอ้ผมบ่เอา อ่ะพี่น้องครับกำลังสิตั้งเวทีครับผม
เอา
ขอบคุณกำลังใจ
เดี๋ยวไปขยับรถให้เขาก่อนครับเพราะว่าเขา
ที่มาคุ้มให้ใส่ขาเนี่ยแล้วผมต้องใส่
เขาสิตั้งเวทีแล้วนะครับบรรยากาศย่ามบ่ายสามแดดร้อนๆพี่น้อง
ใช่ใช่เขาจะ
โอ้ยไปย้ายรถให้เขาก่อน ครับพี่น้องครับมาต่อคลิปครับพี่น้องครับโอ้ย ขยับรถให้เขาแล้ววันนี้ ฮ้อนครับพี่น้องบรรยากาศนี่ครับเล่นอยู่กลางทง ข้างวัดนี่แหละครับ เล่นอยู่กลางทงข้างวัดเลยมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ทางเข่าหลังเวทีครับ บรรยากาศตอนนี้ครับพี่น้องสดๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้แย่งเลยครับ มีนางสาม ห่อนแดดอยู่ครับพี่น้องครับ เบิ่ง น้องๆหาห่มหาหยัง อยู่เศร้า โอ้ยซิมเลยเด้อ โอ้แม่ครัวมาใหม่จีนี่ ฮะ เชฟเชฟครับ เชฟครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชฟ เชฟชื่ออะไรครับเชฟ
ชื่อรัฐค่ะ
โอ้เดี๋ยวเราสิมาสัมผัสเด้อ
มาแต่ไทยเดียวกัน
อุ้ยเอาไปเอาเอาไปไปลงกันเด้อ
ไทยเดียวกันละบ้านเดียวกันน่ะละ
ครับ
เอาไปลงกันเด้อ
ที่เกียรติกันละ
สีเกตป่ะ
จ้า
เออเดี๋ยวสิมาสัมผัสเด้อให้ยางผ่านก่อน ติดตามครับคลิปต่อไปครับเซบีสิมาสัมผัสเชฟเชฟคนไหนที่เซบีสัมผัสสิอยู่บ่ค่อยได้หรอกครับ บ่เกินสองเดือน อีหลี
อาทำได้ไปนี่
แต่ละคนแต่ว่าเชฟคนนี้เดี๋ยวเซบีมาสัมผัสเดี๋ยวสิทำนายให้เบิ่งว่าสิอยู่ได้บ่ นะครับเอา ไปเบิ่งบรรยากาศหน้างานกันก่อนครับพี่น้องครับ เริ่มตั้งเวทีแล้วครับพี่น้องครับ เริ่มตั้งเวทีโอ้น้องๆแดนเซอร์โอ้ยผู้ใด อยากเติมพลังให้น้องๆมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอ้ ก้างแล้วครับก้างแล้วครับ กางเต็นท์แล้ว โอ้โมเมน กาง เวทีแล้วครับ ติดตั้งเวทีแล้วครับนี่ครับ โอ้อาบแล้ว
พูดถึง กลางคืนตั้งแต่กี่โมงอ่ะแต่กี่โมง
เอาละครับ ฮะ
ตีตีไหน
ที่หนึ่ง
เออไปนอนนู่น เช้าก็ได้คุยกันกินข้าวให้กลับ
อ่า
วิ่งแป๊บเดียวแหละครับเพราะคนเดียวเนาะ
ครับนี่ครับบรรยากาศครับพี่น้องครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว เอาอย่าลืมอย่าพลาดครับพี่น้องครับมือแรงครับ วัดปักหมุดมาเลยวัดสองคอนนะครับ อำเภอสูงเนินนะครับจังหวัดนครราชสีมาครับ ถ้าแล่นเส้นปักธงชัยนี่กับบ่ห่างจากข้างเขาครับเออมีป้ายบอกมีไฟบอกอยู่ เข้ามากับสองกิโลครับสามารถทางเส้นโคราชนะครับ นครราชสีมานะครับ ถ้ามาเส้นนี้ก็เส้นโคราชขอนแก่นนี่ก็เข้ามาประมาณสิบกิโลครับ ปักหมุดมาเลยครับพี่น้องครับ มื้อแลงครับ กับมหกรรมคอนเสิร์ตนะครับ หมอลำเพลินเงินล้าน นำทีมโดยพ่อโจอุ๋งอิ๋งนะครับ รวมถึงศิลปินมาใหม่ น้องฮักแพงนะครับ และศิลปินมากมายของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮามื้อแลงครับ มามามาครับ มามาพี่น้องมา คาดว่าร้านแตกอีกมื้อแลงนี่ครับ บัตรร้อยเดียวครับ จุประมาณ สามหมื่นคนครับพี่น้องครับ ไปแล้วไปแล้วไปเลย เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ